Chanaphorn Na Kalasin ค่ะ สาขา IE นะคะ วันนี้จะมานำเสนอ lab ค่ะ เป็น lab เรื่องแรงบิดนะคะ lab ที่ได้มาของเรานะคะ จะเป็นข้อมูลจาก Data 3 ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่ได้มานะคะ จะมีดังนี้ค่ะ ข้อมูลแรกนะคะที่กำหนดมา ก็คือจะเป็นวัสดุค่ะ วัสดุของเรานะคะ จะเป็นเหล็ก mild steel ค่ะ เป็นแบบชนิดอบอ่อนนะคะ ซึ่งกำหนด diameter มาอยู่ที่ 6 มิลลิเมตรค่ะ หรือรัศมีของเรานะคะจะเท่ากับ 3 ค่ะ ในข้อนี้นะคะ จะกำหนดค่า J มาให้ค่ะ ค่า J นะคะคือค่า torsional constant ค่ะ หรือค่าคงที่ของแรงบิดนะคะกำหนดมาที่ 127.23 ค่ะ ส่วนความยาวนะคะ โจทย์ข้อนี้กำหนดมาที่ 75 ค่ะ เราจะนำข้อมูลของ Data 3 นะคะ ตรงนี้นะคะมาลงในส่วนของที่เป็น Excel ค่ะ เพื่อเราจะได้สร้างกราฟนะคะ จะเป็นตัวอย่างแบบนี้นะคะ เราจะต้องนำ Data 3 นี้นะคะ มากรอกข้อมูลลงใน Excel อย่างที่ข้างต้นได้กล่าวไว้นะคะ ซึ่งหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ต้องกรอกตั้งแต่ 0 ถึง 225 เลยนะคะ กรอกตามข้อมูลเป็นแนวยาวแบบนี้ได้เลย เอาละค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมจะต้องไฮไลท์ 18 และเลข 8 นะคะ เราจะมาไขข้อสงสัยของเพื่อนๆกันค่ะ อันดับแรกนะคะในการสร้างกราฟนะคะ อันดับแรกต้องลบตัวนี้ออกก่อน หลังจากนั้นเราจะดึงกราฟมาตรงนี้นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นง่ายๆ โอเคค่ะ กราฟนี้นะคะ เกิดจาก 2 อย่างค่ะ 2 อย่างนี้นะคะ คือแถวแรกที่เรานำไปกรอกข้อมูลเรียบร้อยค่ะ ช่องที่ 1 นะคะ คือ angle ค่ะ angle ในที่นี้หมายถึงมุมที่บิดไปนะคะ ส่วน torque นะคะ จะหมายถึงแรงบิดนั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะจะสังเกตได้ว่ามีจุดตัดที่พลอยนะคะ ลากให้ดูค่ะ ซึ่งจะตัดกันที่ 8 และ 18 นะคะ จะเป็นจุดที่วัสดุเริ่มมีการเปลี่ยนจาก elastic เป็นพลาสติกนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มคำนวณอย่างละเอียดกันนะคะโอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ข้อมูลมาอย่างครบถ้วนแล้วนะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะต้องมาทราบข้อมูลของเราอีกครั้งหนึ่งก่อน เพื่อการทวนนะคะ อันดับแรกค่ะ เราได้ข้อมูล 3 มานะคะ ซึ่งได้เหล็ก mild steel มาค่ะ มี angle เท่ากับ 8 ดีกรี แล้วก็มี torque เท่ากับ 8 นิวตันเมตรค่ะ มีค่า J นะคะของเราอยู่ที่ 7.23 ค่าความยาวอยู่ที่ 75 ค่ะ รัศมีของเรานะคะอยู่ที่ 3 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาคำนวณจุดแรกกันเลย จุดแรกนะคะเป็น shear stress ค่ะ หรือค่าความเค้นเฉือนค่ะ ซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ มาจากสูตรคือ torque คูณด้วยรัศมีหารด้วย J ค่ะ หลังจากที่เราแทนสูตรลงไปนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องคูณ100ใช่ไหมคะ เป็นการเปลี่ยนหน่วยค่ะ ซึ่งหน่วยที่เราได้ออกมานะคะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นคำตอบของเรานะคะ คือ 188.78 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรค่ะ เอาละค่ะ ในจุดที่ 2 นะคะ จะเป็นการหา shear strain ค่ะ shear strain ของเรานะคะ คือค่าความเครียดเฉือนค่ะ มาจากสัญลักษณ์ตัวนี้ได้เลย แทนลงมาอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งสูตรของเรานะคะ คือรัศมีนะคะ คูณเรเดียนแล้วก็ส่วนด้วยความยาวค่ะ เรเดียนคืออะไร เรเดียนนะคะนำค่าของ angle นะคะมาคำนวณ ซึ่งจะเข้าสูตรก็คือ angle นะคะ คูณด้วยพายหารด้วย 180 ค่ะ เรเดียนของเรานะคะจะมีค่าคือ 0.134 ค่ะ หลังจากที่เราแทนทั้งรัศมีนะคะ เรเดียนแล้วก็ส่วนด้วยความยาวค่ะ จะทำให้ได้ค่า 0.01256 นะคะ หรือประมาณ 0.013 ค่ะ ค่าต่อไปนะคะ เป็นค่าของโมดูลัสค่ะ หรือก็คือเป็นโมดูลัสของแรงเฉือนนั่นเอง ค่า G นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ที่เราแทนนะคะ จะเป็นการนำเอาค่า shear stress นะคะ หารด้วย shear strain ค่ะ นี่นะคะ เราจะแทนออกมาเป็นแบบนี้เลย ซึ่งหลังจากที่เราคำนวณนะคะ จะได้ค่าคือ 14,521.53 เมกะปาสคาลค่ะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนหน่วยกันค่ะ เป็นจิกปาสคาลนะคะ เราจะเปลี่ยนหน่วยด้วยการคูณ 10 กำลัง 4 ค่ะ นี่นะคะ พอคูณ 10 กำลัง 4 ค่าที่ได้ก็คือ 14.5 จิกะปาสคาลนะคะ หรือก็คือประมาณ 15 จิกะปาสคาลนั่นเองค่ะโอเคค่ะ เราจะมาดูตารางทั้ง 3 ช่องนะคะ ในช่อง C D และ E ค่ะ D นะคะ จำได้ไหมคะว่าคืออะไร ใช่แล้วค่ะ คือ shear stress นั่นเองค่ะ shear stress นะคะ ตามสูตรเลยค่ะ ก็คือการนำอะไรเอ่ยคะ ถูกต้องค่ะ คือการนำค่า torque นะคะ มาคูณด้วยเปลี่ยนหน่วยคือ 1,000 นะคะ คูณด้วยรัศมีค่ะ หารด้วยค่า J ค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราคำนวณแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ช่อง D นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนหน่วยของดีกรีมาเป็นเรเดียนค่ะ ซึ่งเราก็จะใช้ค่าพายนะคะ แบบนี้ค่าพายนะคะ คูณด้วย ตัวนี้ค่ะ ชุดข้อมูลของเรานะคะ คือ angle ค่ะ หารด้วย 180 ก็จะได้ช่องแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ช่องสุดท้ายนะคะ shear strain ค่ะ ก็เหมือนที่เราคำนวณไปเมื่อกี้เลย คือการเอารัศมีนะคะ มาคูณเรเดียน แล้วก็หารด้วยความยาวค่ะ นี่นะคะ จะเป็นตัวอย่างของการคำนวณ ซึ่งเราจะคำนวณตั้งแต่ 0 จนถึง 225 แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นค่าการทดลองของเรานั่นเองค่ะ เราจะมาเริ่มการสร้างกราฟกันค่ะ กราฟที่จะสร้างเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นกราฟระหว่าง shear stress และ shear strain ค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่กดที่คำว่าแทรกนะคะ จากนั้น กดที่แผนภูมิเส้นค่ะ เราจะเลือกแผนภูมิเส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะได้กราฟนะคะ แต่ว่าจะเป็นกราฟว่างเปล่าแบบนี้นะ เราจะใส่ข้อมูลโดยการกดเลือกข้อมูลนะคะ ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะกดที่เพิ่มไปอย่างนี้นะคะ เพิ่มชุดข้อมูลนะ ขั้นแรกนะคะ เราจะใส่ชื่อของ shear stress ละกันนะคะ ข้อมูลเราจะกดที่ตรงนี้นะ เราจะใส่ข้อมูลตั้งแต่แรก จนถึงข้อมูลสุดท้ายแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เพิ่มชุดข้อมูลอีกชุดหนึ่ง ซึ่งชุดนี้จะเป็นของ shear strength นะคะกดเอาใหม่นะ ชื่อข้อมูล shear strength แบบนี้ แล้วก็ข้อมูลนะคะ จะใส่ตั้งแต่ตัวแรกยันถึงตัวสุดท้ายเลย โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเพิ่ม ก็คือเราจะยึดแกน x นะคะ ก็คือแกนแนวนอนอย่างนี้ เลือกที่ shear strength นะคะ เป็นแกนแนวนอน หรือแกนแนว x ค่ะ หลังจากนั้นเราจะกดตกลงค่ะ กราฟที่ได้ของเรานะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นข้อมูล จากนั้นเราสามารถปรับแต่งข้อมูลได้ค่ะ เราจะใส่ชื่อแผนภูมิว่า Data 3 นะคะ แล้วก็ไม้ค่ะ Steel แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ชื่อแผนภูมิเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถเพิ่มข้อมูลได้นะคะ ในการกดคลิกที่แทรกแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สร้างชื่อข้อมูลด้วยการใส่ข้อความลงไปแบบนี้นะคะ ชุบโอเคนะคะ เดี๋ยวขอพิมพ์ชื่อข้อมูลสักครู่ค่ะ C H E A R นี่นะคะ แล้วก็สร้างเหมือนกัน แต่เปลี่ยนชื่อ เป็น Shear Strain ค่ะ โอเค เราจะย้ายมาตรงนี้ แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ กราฟของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอ แลบเกี่ยวกับเรื่องแรงบิดเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ